มาดูข้อที่ 3 Inventory Turnover Ratio การบริหารสินค้า คงเหลือ นะฮะในคลังเราเนี่ยสต็อกเราอะพูดว่าบริษัท A นะ อันนี้เอาต้นทุนการขายนะเอามาคิดนะ โดยมีต้นทุนขายเขาอยู่ที่1 ล้านบาท แต่มีสินค้าคงเหลือเขาอยู่ที่400,000 บาท นะ เอาของเข้ามาแล้ว1 ล้านบาท นะแต่มีสินค้าเหลือ เยอะเหมือนกันนะ400,000ขายไม่หมดใน1 ปี ใน1 ปีเอามาแล้ว1 ล้านบาทปรากฏว่าเช็คดูตึ้งๆขายออกไปแค่600,000เองยังเหลือสินค้าคงเหลืออยู่เท่าไหร่400,000 บาทอันนี้เนี่ย อันนี้คือสินค้าคงเหลือคำว่า400,000เนี่ยเอามาคิดไงก็คือเอามาหารกันเอาต้นทุนขายที่รับมา1 ล้านบาทหารด้วย400,000 บาทออกมาเป็นตัวเลข 2.5 เท่าอันนี้แหละคือ inventory turnover ratio average inventory period คือเท่าไหร่ ก็คือใน1รอบบัญชีเนี่ยจะเอาไตรมาส3เดือนหรือ6เดือนหรือ9เดือนเอาว่า1ปี365แล้วกันตั้ง มาหารด้วย inventory turnover ratio อัตราส่วนนี้แหละเมื่อกี้ 2.5 มาหารกันก็คือเอา365หารด้วย 2.5 ออกมาเท่ากับ145วัน ห้าเดี๋ยวยัง inventory turnover ratio ของสินค้าคงเหลือครั้งนี้มีตั้ง146วันนี้ถือว่าเยอะมากเลย สินค้าสต็อกเยอะมาก เพราะฉะนั้น ถ้าเอาสิ่งตัวหารน้อยเห็นยัง2.5เยอะมากเลยเยอะ ตัวเลขมันต้องน้อย ถ้าตัวเลขน้อยเมื่อไหร่ การบริหารจัดการสินค้าคงเหลือท่านจะยอดเยี่ยมท่านจะมีสภาพที่ยอดเยี่ยมมากเพราะฉะนั้น เราจะต้องมีค่าตัวนี้น้อยๆนะถ้าจะให้น้อยหน่อย สินค้าคงเหลือมันต้องตัวเลขน้อยๆตัวหารจะเยอะเลย นะมันสัมพันธ์หมดเลย สำคัญกับตัว inventory turnover ratio ก็คือต้นทุนขาย หารด้วยสินค้าคงเหลือ ออกมา เอาให้มันเยอะๆนะก็คือเอาให้เยอะคือเหมือนกับอะไร ต้นทุนขายหารด้วยสินค้าคงเหลือเนี่ยเอาสินค้าคงเหลือเราเนี่ยในสต็อกเรามันต้องมีตัวเลขที่น้อยๆหารมามันจะได้ตัวเลขที่เยอะๆเมื่อกี้1 ล้านหารด้วย400,000ใช่ไหม เราก็เอาก็ต่อไปเราต้องบริหารจัดการว่าในปีหน้าเราจะมี สินค้าค้างสต็อกเรา ไม่เอา400,000ให้ลดเหลือ100,000แล้วกันเอา1 ล้านหารด้วย100,000นะเท่ากับ10เท่า พอได้10เท่าปุ๊บเอา360วันหารด้วย10เท่ามันก็เหลือแค่36.5 วัน มันลดกว่าจะเมื่อกี้ตั้งเท่าไหร่ 146 วัน เห็นตัวเลขตังค์ เราต้องตัวเลขน้อยๆมันจะบ่งบอกว่าเพราะว่าไงฮะเวลาเราจะไปขอเครดิตกับธนาคารหรือแบงก์เขาจะดูตัวนี้มากเลย ว่าเขาจะปล่อยสินเชื่อท่านดีไหม นะโอ้โห เอาสินค้ามา1 ล้าน เหลือสต็อก100,000กับอีกคนหนึ่งเอาสินค้ามา1 ล้านแต่เหลือสต็อกตั้ง400,000เหลือสต็อก400,000 1 ล้านบาทหารด้วย100,000เท่ากับ10 เท่า บริษัท A มี 2.4 เท่า ค่าของ inventory turnover ratio มีค่า 2.4 เท่าบริษัท B มี inventory turnover อยู่ 10 เท่าเอาตัวเลขนี้ มาดูว่า inventory period เป็นยังไงก็คือระยะเวลาในการ สินค้าคงเหลือเนี่ยมีจำนวนวันเท่าไหร่ สำคัญ นะฮะก็คือเอา300ของ A นะเอา365นะหารด้วย 2.4 ตกแล้วเท่ากับ146 วัน ไอ้บริษัท B คือ 100,000 ที่ว่าหารด้วย1 ล้านหารด้วย 100,000 10 เท่านะเอา365หารด้วย 10 เท่าออกมาเท่ากับ 36.5 วัน ตัวเลขของ B มันจะน้อยกว่า A แสดงว่า B มีการบริหารจัดการสินค้าคงเหลือได้ยอดเยี่ยมกว่า A ยินดีทุกท่านเลยที่เอาความรู้ไปคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ เอาไปใช้ปรับปรุงใช้ ท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ แล้วทำมาค้าขายก็ให้ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยรวยปังๆมีกำไรปังๆเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีแล้วให้ได้และแบ่งปันเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จบุญ เนื้อหาวันนี้ถ้าท่านชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์มีความคิดเห็น อะไรท่านพิมพ์มาเดี๋ยวผู้จัดจะเข้าไปตอบเนาะขอบคุณมากครับทุกท่านครับ